내게 한 가지 소원을 묻는다면 yeah. 사랑이란 것은 목매 달리지 않게 해줘. 난 그냥 자유롭게 멀리 날아가고 싶어.
ก็น่าไปไกล
สวัสดีค่ะ
อะไร
ๆอะไรอะไรอ่ะ
มันข้ามจังหวัดมันจะไปเยอะ
ไม่เยอะนะ
อื
มันก็กลับต่างจังหวัดหมดแล้ว
ม เราเอาเป็น
เราไปนอน
dirty ค่ะ
ไปนอน
ใช่
ไม่ค่อยนอน
โอ้แล้วเราเอาสโคนชิ้นหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ ครับผม อืม คือคำพูดของแบบเออพี่ฟิล์มพูดเองอะไรอย่างเงี้ยแบบบาง
อืม อืม
อะไรนะที่แบบคำพูดที่รักกันเกือบทุกวันเลยแบบเกือบทุกวันเลยอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม
เออแบบเรื่องเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือทะเลาะกันได้เลยอะไรเงี้ยแค่อย่างแบบว่า
อืม
จะออกไปข้างนอกเนี่ยแค่เรื่องฟิล์ม เออแค่มองนอกเนาะ
อืม
เราดูแฟนอ่ะมันจะแบบ หนึ่งอย่างอะไรเงี้ย
แต่เออตอนมันปรึกษาถูกตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
จริงๆไม่เราแบบอะไรวะใน IG ในเฟซอะไรอย่างเงี้ยก็แบบออกความเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบเออก็ควร ที่จะอยู่ อะไรอยู่ใน
ยามบิวตัวเองแบบเออพยายามเคลียร์ลูกตัวเองอ่ะ
เออตอนนั้นอะอืม
คือไม่ใช่ว่าแบบ character ของเราคือถ้าเกิดมองภายนอกอ่ะ
เออ
มันดูไม่เข้ากันอยู่แล้ว get ปะ
อืม
คือแบบคน แบบเขาเรียกว่ายังไงคนที่มาคบเออ
เออ ตอนอยู่กับแบงค์มันก็รักพี่แบงค์แหละอยู่กับคนนี้ก็รักคนนี้ถ้ามันมีคนใหม่มันก็รักคนใหม่
เออ ใช่ แต่แค่ว่ามองอนาคตมันก็
ไปซื้อดอกไม้มาใหม่นะ อันนี้เป็นดอกแคสเปีย ดอกเดซี่มันเหี่ยวเร็วมากๆเลยอะคือมัน น่าจะเพราะอากาศด้วยป่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดอกไม้ดีกว่า โอ้ย สำหรับแจกันใหญ่นั้นก็ สวยอยู่นะทุกคน โอ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแพนเค้กกล้วยกันนะทุกคน มันเป็นความพยายามครั้งที่100 ล้านของเราในการทำแพนเค้กกล้วยแบบ ไม่ใช้แป้งอะ ซึ่งถามว่า มันเคยประสบความสำเร็จไหม ก็ไม่ มันอาจจะกินได้นะ แต่ว่าหน้าตามันไม่ได้ออกมาแบบตามที่เราคาดหวังเท่าไหร่ หรือตามที่เราแบบเห็นใน YouTube ว่าเขา อุ้ย ทำไมเขาทำง่ายจังเนี่ย สำนักหนึ่งก็บอกว่า ให้บดกล้วยให้ละเอียดเลยนะ แบบให้มันดูเป็นแบบน้ำๆเลย อีกสำนักหนึ่งก็บอกว่าไม่ต้องบดกล้วยละเอียดหรอกค่ะ แค่พอให้แบบ เนื้อมันดูแบบ เละๆก็พอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะ บดกึ่งกลางระหว่างเขาแล้วกันเป็นเซมิเละเนี่ยแต่ยังไม่ถึงกับเป็นน้ำ อันนี้คือเซมิเละถูกต้องปะ แล้วก็ไข่ไก่1ฟอง ตอนนี้เนยเริ่มร้อนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ น้องกล้วยบดลงไป ใจเย็นๆพลอยใจเย็นๆ หายใจเข้าพุท หายใจออกโท เราก็จะทิ้งมันไว้อย่างนี้แหละทุกคน เดี๋ยวมันก็จะให้ข้างล่างมันสุกเนาะ แล้วเราก็ค่อยพลิกอีกทีหนึ่ง วิธีการดูก็คือเนื้อข้างบนมันมีแบบปุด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 ขึ้นมา นี่เห็นปะ ดูมีทางการดูแบบดูเชี่ยวชาญแต่ไม่เคยทำสำเร็จเลยนะ ครั้งนี้เดี๋ยวค่อยดูกัน โอ้โห ครั้งนี้เป็นแผ่นว่ะ สุดยอด ลืมซื้อน้ำแข็งอ่ะ นี่แหละน้ำแข็งหลอดที่แบบ ยายคุณโป้งเขาซื้อติดเอาไว้กินน้ำอัดลม ดูหน้าตามันดิทุกคน หน้าตาไม่เหมือนแพนเค้กมากๆ <laughs> อร่อย อัตราส่วนคือกล้วย1ลูกต่อไข่1ฟองนะทุกคน ครั้งก่อนเราทำ กล้วย2ลูกไข่1ฟองแล้วเหมือนกล้วยมันเยอะไปอ่ะ มันทำให้สุกยากด้วยอ่ะ แล้วก็ พยายามบดให้มันเละหน่อยอย่าให้มันแบบชิ้นใหญ่จนเกินไปนะ นี่พูดได้แล้วเห็นป่ะ เพราะอะไร เพราะมันเป็นแผ่นแล้วไง <laughs> ที่สำคัญเลย คือใช้ไฟอ่อนๆนะ แล้วก็พยายามดูน้องบ่อยๆอ่ะ เพราะไม่งั้นมันก็จะไหม้ แบบนี้ แต่อร่อยทุกคน อร่อยเลยอ่ะ ซื้อขนมมากินจาก มูจินะ เป็น แบมบูแครกเกอร์ เราเห็นว่ามันถั่วเยอะดี เราชอบกินถั่ว อันนี้ก็ดู น่ากิน ตอนนี้เรา กลับมาชอบจุดเทียนหอมก่อนนอนอีกแล้ว วันนี้จุดเป็นกลิ่น กูดดีม ของ Summer Star Marlin นะ เบสเขาเป็นคาโมไมล์แบบจะช่วยให้นอนหลับสบายขึ้นทุกคน แล้วกลิ่นก็หอมมาก
นักเรียนอย่าดื้อกับจานเข้าใจเปล่า
จุย อันนี้สั่งเป็น คาปูชิโน่มานะ เรื่องของเรื่องคือ น้ำแข็งที่คอนโดหมดนะลืมซื้อ ชัวร์ ฮัลโหล ลงไปเอาพัสดุมาข้างล่าง อ๋อน้องเบลส่งหมวกมาให้ โอ้ยคิดว่าจะส่งสีน้ำเงินมาให้ด้วยนะ น่ารักมากค่ะ คนที่เราเคยบอกไปว่าน้องเบลทำคอลเลคชันหมวกออกมาใหม่ ตอนนี้คือใกล้หมดแล้วนะ แล้วอีกอย่างก็คือสีแบบน่ารักมาก น้ำเงินเขียว ดำขาว กำลังอยากได้หมวกสีน้ำเงินอยู่พอดี <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นคอลเลคชันชื่อว่า Sunset Sunrise Sunday น้องทำดีมากเลยทุกคน สีก็ดี เบลโล หมวกน่ารักมากเลยอะทุกคน ตอนแรกคิดว่าหน้าหมวกที่เป็นทรงยาวๆแล้วเราจะใส่แล้วรู้สึกว่า คือปกติเราอะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหน้าหมวกที่มันเป็นทรงยาว จะใส่ทรงสั้นตลอด เหมือนพวกหมวกเบสบอลอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือน่ารักมาก เป็นหมวกแบบ หน้ายาวใบแรกที่มีเลยมั้ง น่ารักมากเลย สีก็สวยมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เราจะมาพูด ถึงเรื่องของ ใช้แอปอะไรในการแต่งรูปลง IG เนาะ พลอยใช้แอปเดียวเลยค่ะคือ <laughs> IG ก็คือถ่ายรูปโดยกล้อง iphone 7 แล้วก็ แต่งรูปใน IG ค่ะส่วนการคุมโทนพลอยรู้สึกว่า ใน IG พลอยไม่ได้คุมโทนขนาดนั้นนะ ที่รู้สึกว่าภาพมันดูไปใน mood tone เดียวกันเพราะว่ามันอาจจะเพราะว่าถ่ายในสถานที่เดียวกันอย่างเช่นช่วงที่พลอยไปภูเก็ตอย่างเงี้ย mood tone มันก็จะเป็นน้ำทะเลสีฟ้าๆอย่างงี้ใช่ไหมเวลาลงรูปเนี้ยภาพมันก็จะต่อสีกันไปเรื่อยๆทุกคนอย่างเช่น ภาพนี้ใช่ปะพอมันเป็นสีฟ้าเยอะๆภาพต่อไปที่พลอยลงก็จะเป็นสีฟ้าภาพต่อไปที่ลงก็จะใช้สีฟ้าเหมือนกันพอเริ่มมีสีดำๆเข้ามารูปต่อไปที่พลอยจะลงก็จะต้องมีสีดำๆอย่างนี้เข้ามา พอ get feel ใช่ปะ <laughs> นี่คือหลักในการคุมโทนของพลอยนะซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ทำในทุกๆรูปอะค่ะ คือชอบรูปไหนแล้วรู้สึกว่ารูปไหนแบบน่าลง IG ก็ลง IG โอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการแต่งรูปโดยใช้ IG เนาะอย่างแรกก็คือ เลือกรูปขึ้นมา1รูปนะคะ สมมติว่าใช้รูปนี้ ในการลงแล้วก็หลังที่เราแบบปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แล้วใช่ไหมได้ตำแหน่งที่ต้องการ ก็กด next แล้วก็มาที่ edit ค่ะ กดที่ brightness พลอยจะชอบลด brightness ของรูปลงค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ30แต่ถ้ารูปไหนมืดอยู่แล้วก็จะอยู่ที่ ประมาณ10 ถึง 20 ประมาณนี้นะคะ ต่อมาก็มาปรับ contrast ค่ะ contrast ปรับลงประมาณ 20 เพื่อ ให้รูปมัน contrast มันดูน้อยลงหน่อย structure ค่ะ เพิ่ม structure ขึ้นมาประมาณ 10 ต่อมาก็เป็น เลื่อนมาสุดเลยเป็น sharpen ค่ะ ก็เพิ่มอีกประมาณ 10 เหมือนกัน ต่อมาก็ มาปรับ ไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ของพลอยจะปรับลงประมาณ 20 เดี๋ยวพลอยจะ อันนี้คือแต่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะมาให้ดูว่า before after มันเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือภาพที่เราแต่งเสร็จแล้วใช่ไหม ภาพที่ก่อนหน้านี้นะเป็นแบบไหน ชึบ เห็นปะสีมันจะดู drop ลง อันนี้คือก่อน อันนี้คือหลัง ก่อน หลัง แล้วก็ กดอัพลง IG ได้เลยค่ะ จึม เรียบร้อย รูปลง IG ก็ เป็นประมาณนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ ใช้แอปเดียวก็คือ IG ถ่ายจาก iphone 7 แล้วก็ ปรับใน IG แค่นี้เลย มาแหละ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าออฟฟิศกันนะ รู้สึกว่าแบบสายมาก มากๆ เพราะว่าตอนเช้าออเดอร์มีปัญหา นี่ก็ต้องเอาไปส่งแก๊ปอีก โอเค ไปแล้วค่ะ ยังไม่ทัน บาย
Please check in before entering the area. กรุณาเช็คอินก่อนเข้าใช้บริการในพื้นที่นะคะ
สวัสดีค่ะ อืม อ๋อ อืม สวัสดีค่ะ เราเอา plain สโคนค่ะ มีแจมแถมให้ใช่ไหมคะ เราเอาเป็น dirty อะค่ะ แต่ว่าเป็น take away ขอบคุณค่ะ อร่อยมาก
ไม่ใช่โจ้โจ้หรือเป็นจดเป็นจด
ช่วงนี้เราติด Dirty ของ Coffee Number 9 มากๆแบบมากค่ะทุกคน <laughs> อยากให้ร้านมา อยู่แถวคอนโดตัวเองมาก วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกะหล่ำผัดไข่กันนะคะ จริงๆพลอยยังไม่ค่อยหิวขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะมีคอนคอยาว ซึ่งคิดว่าน่าจะไม่ทัน ถ้าสมมติว่าไม่ทำกินตั้งแต่ตอนนี้เนาะ เรามาทำกะหล่ำผัดไข่กัน อันนี้ก็คือส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะ มีแน่ๆก็คือมี กะหล่ำปีใช่ไหม ไข่ 1-2 ฟองนะคะ กระเทียมสับ ก็ หมูบดค่ะ เครื่องปรุงก็มีซีอิ๊ว มีซอสหอย ใช่ แล้วก็น้ำตาล 3 อย่าง เป็นรองเท้าหนังนะคะ I love me so ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันจะมี แผ่นยางหรืออะไรสักอย่างที่อยู่ข้างล่างหรือมันจะไม่ลื่น อ๋อ มันไม่ค่อยลื่นแฮะ อันนี้เราซื้อมา จากร้าน ที่ชื่อว่า Walk in Shoe ใน IG นะคะ ซึ่งเขาน่าจะตัดเย็บรองเท้าเองนะ หนังเขาดีนะ รู้สึกว่าปกติรองเท้าหนังพวกนี้จะต้องกัดเท้าใช่ปะ แต่เรารู้สึกว่าหนังเขานิ่มอะ ไม่น่าจะ ทำร้ายเท้าเรานะ <laughs> น่ารักจัง
내게 한 가지 소원을 묻는다면 yeah. 사랑이란 것은 목매 달리지 않게 해줘. 난 그냥 자유롭게 멀리 날아가고 싶네 yeah. 가끔 모든 것이 널 잡는 것처럼 느껴지네. 이 세상은 무지개 색이지만 나는 흑백 속에 살아가고 있게. 오직 한 가지만 추구해. 그렇지만 나는 어떻게 이 노래가 너를 조금만이라도 자유롭게 해준다면 그게 내 마음이야. So darling, won't you fly with me to the rainbow, to the stars of the Milky Way. 보내줄게 all the stars you say. We can make it by the morning. Ooh. 아침이 오기 전 오른쪽에서 두 번째의 별을 돌아 똑바로 날았는데. So darling, won't you fly with me? Let the 달빛 펼쳐 느껴봐 이젠 느껴봐 이젠. We can fly away, far away, stars on the right, oh yeah. 가장 좋아하는 색을 깔맞춰 입었네. 그건 뚜비 같고 유치하게 보이기에 사람들은 손가락질하며 날 놀려대. 그지만 우린 날 수 있게.